ในคลิปนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาดูกันว่าใน powerbank 1 ก้อนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ หลักๆแล้วใน powerbank ก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบด้วยแบตเตอรี่ที่เป็นแบตชาร์จนะครับ แล้วก็มีในส่วนของวงจรชาร์จไฟ นี่นะครับ จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่อยู่ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของวงจรชาร์จ นี่นะครับ นี่คือไฟ 5 โวลต์เข้าชาร์จตัวแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นพอร์ต USB ที่จ่ายเข้าสายชาร์จ เพื่อเข้าโทรศัพท์นะครับ จะมีเพียงแค่นี้เท่านั้นง่ายๆหลักๆของการทำงาน หลายคนคงประสบกับปัญหาเรื่องของการที่เมื่อเราใช้งาน powerbank ไปสักระยะหนึ่งหรือว่าสักปีหนึ่งจะสังเกตเห็นว่า powerbank จะเริ่มชาร์จไฟเต็มช้าหรือว่าไม่ค่อยเข้าแล้ว ตรงส่วนนั้นอย่าทิ้งนะครับ เพราะว่าตัวเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยโดยทั่วไปแล้วมันจะไม่เสียพร้อมกันทุกก้อน บางก้อนยังใช้งานได้อยู่ เราสามารถที่เอามาใช้งานหรือเอามาเป็นอะไหล่ได้ในการซ่อมแซมพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้แบตเตอรี่ชาร์จได้นะครับ อย่างเช่นพวกรถไฟฟ้าหรือว่าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น หรือแม้แต่พัดลมที่ใช้แบตเตอรี่ หรือแม้แต่พวกไม้ตียุงก็ตามนะครับ เราสามารถเอาแบตเตอรี่ตัวเนี้ยไปเปลี่ยนเพื่อใช้ในการซ่อมแซมไม้ตียุงได้ เพราะแบตเตอรี่ที่มากับไม้ตียุงเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานที่น้อยมาก เพราะว่าไม่ใช่แบตเตอรี่เหมือนแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะนำแบตเตอรี่ตัวนี้ไปใช้เราก็ต้องทำการวัดดูกระแสก่อนนะครับว่าตัวกระแสมันยังมีอยู่เยอะไหม ถ้าก้อนไหนที่กระแสมันตกมากแบบต่ำมากๆ แล้วก็อาจจะไม่ใช้แบตก้อนนั้น แต่ถ้าตัวไหนที่กระแสมันยังสูงแล้วก็โวลต์ได้ แล้วก็สามารถเอามาใช้งานต่อได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมารีวิวการนำเอาแบตเตอรี่เก่าใน power bank ที่เราไม่สามารถใช้งานได้แล้วมาซ่อมแซมอุปกรณ์กันนะครับ ส่วนจะเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนั้น คอยติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือการติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ